คราวฟี คราว ฟี กริ๊ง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  อ๋อเช้าแล้วอย่างนั้นหรอ กี่โมงนะน่าจะตีห้าแหละนะอ๋อบีขี้เกียจสักหน่อยสิเดี๋ยวปิดนาฬิกาปลุกก่อนนะอ๋อง่วงจังเลยอ่ะแต่ว่านะบุ๊บบิ๊บยังนอนอยู่เลยอืมอะไรเนี่ยบุ๊บบิ๊บนี่เล่นโน้ตบุ๊กเนี่ยจนหลับไปเลยอย่างนั้นหนอไม่ได้ปิดนะเดี๋ยวโพนี่ปิดก่อนแล้วกันโอเคอืมเดี๋ยวเราเนี่ยลุกไปอาบน้ำแปรงฟันดีกว่าใส่รองเท้าก่อนอ๋อหาวตีห้าตีห้าต้องตื่นแต่เช้าแล้วเราจะต้องตื่นก่อนบุ๊บบิ๊บนะเดี๋ยวมาอาบน้ำแปรงฟันตรงนี้แหละบีบยาสีฟันแล้วก็แปรงฟันให้สะอาดนะเช้าเช้าแบบนี้เนี่ยถึงแม้ว่าเราจะง่วงนะถ้าเราแปรงฟันแล้วก็เราเนี่ยก็จะสดชื่นแล้วก็ตื่นเลยแหละนี่ตื่นแล้วฮะสุดยอดเลยผลของการแปรงฟันเนี่ยมันดีแบบนี้นี่เองนะเดี๋ยวเราเนี่ยวางของก่อนชื่อวิเดี๋ยวบ้วนปากด้วยแล้วกันนะด้วยน้ำยาบ้วนปากนะกุ๊ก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 ลาลาลามาเตรียมน้ำเอาไว้อาบดีกว่านะวันนี้จะอาบน้ำเย็นให้สดชื่นเลยมีความสุขสุดๆอืมเดี๋ยวเราเนี่ยมาเตรียมอุปกรณ์ดีกว่าตรงนี้ลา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 สระผมสระผมให้สะอาดหอมหอมอืมแล้วก็นะเดี๋ยวใช้ครีมนวดผมด้วยละกันจะได้หอมหอมยังไงล่ะชืบนี่ทาทาเลยอืมควักออกมาก่อนชืบชืบชืบครีมนวดผมเรียบร้อยแล้วอืมแล้วก็ต่อไปเดี๋ยวเราเนี่ยจะต้องถูสบู่ด้วยนะชืบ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 อาบน้ำอาบน้ำอาบน้ำถูตัวให้สะอาดอืมแต่ว่านะอันนี้ใกล้หมดแล้วเพราะนี่ว่าเดี๋ยวมาใช้สบู่อันนี้ดีกว่าสบู่ก้อนเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ มีความสุขจังเลยอ่ะนี่เดี๋ยวถูๆหน้าด้วยอาบน้ำเสร็จแล้วสดชื่นจังเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยมาเป่าผมตรงนี้ละกันนะชืบนี่ส่องกระจกตรงนี้เลยเป่าเป่าผมก่อนโอเค เรียบร้อยแล้วก็หวีผมด้วยนะชืบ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 ส่องกระจกแล้วก็หวีผมอืมตื่นแต่เช้าแล้วก็มาเตรียมตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแบบนี้เนี่ยมีความสุขจังเลยนะเดี๋ยวไปแต่งตัวก่อนวิแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเริ่มเช้าแล้วนะบุ๊บบิ๊บตื่นหรือยังเนี่ยเดี๋ยวโพนี่ไปแต่งตัวก่อนละกันลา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 โซนนี้เนี่ยจะเป็นโซนห้องแต่งตัวของโพนี่นะอืมเลือกชุดไหนดีอ่ะเอชุดนี้ดีหรือเปล่าเอ่ยเพื่อนๆคิดว่าไงจ๊ะอืมแต่ว่านะวันนี้อ่ะโพนี่อยากใส่กระโปรงตัวยาวๆตัวนี้น่ะมันน่ารักดีนี่ใส่เลยโอ้น่ารักหรือเปล่าล่ะอืมแล้วก็นะเดี๋ยวเรามาดูซิอืมตรงนี้เหมือนว่าจะมีสร้อยคออยู่นะเอาอันนี้แหละชื่ออืมแล้วก็นี่ติดเลยเป็นกิฟต์รูปดอกไม้น่ารักสุดๆนะครอ ฟี อื งำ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 ได้เวลาแต่งหน้าแล้วนะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพอดี้เนี่ยฉีดสเปรย์น้ำแร่ก่อนเพิ่มความชุ่มชื้นบนใบหน้าชืบชืบสดชื่นจังแล้วก็นะต่อไปสกินแคร์นะเอาไว้ทาทานเนี่ยมอยเจอไรเซอร์เตรียมผิวอืมอันนี้ก็ชุ่มชื้นแล้วก็แล้วก็อืมอยู่ไหนนะหาไม่เจออ่ะอ่าเจอแล้วนี่ไงเดี๋ยวเราเนี่ยมาฉีดสเปรย์ดีกว่านะนี่สเปรย์เอาไว้ทาทานะมันคือสเปรย์กันแดดยังไงล่ะนี่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อไปนะอืมแต่งหน้าดีไหมนะวันนี้อืมเดี๋ยวเราเนี่ยแต่งอ่อนๆละกันงั้นเดี๋ยวทาลิปสติกชืบชืบชืบโอเค ลาลาลาไหนดูซิโอ้โหพุดดิ้งกับโยเกิร์ตเนี่ยกำลังนอนอยู่เลยอ่ะจะว่าไปนะโพนี่เนี่ยไม่ได้ออกกำลังกายมานานแล้วเดี๋ยวเราเนี่ยมายกน้ำหนักยกเวทสักหน่อยดีกว่าคือโอ้โหทำไมมันหนักแบบนี้นะไม่ได้เล่นมาตั้งนานแล้วว่ะหนักเอาเรื่องอยู่นะเนี่ยอ๋องั้นยกสองสามทีเนี่ยพอก่อนละกันนะเหนื่อยหืมดูเหมือนว่าจะลืมเปลี่ยนรองเท้านะไปเปลี่ยนก่อนใส่รองเท้าคู่ไหนดีเนี่ยหืมรองเท้าคู่นี้ก็ชิวๆสบายๆดีนะเปลี่ยนเลยโอเค อืมบุ๊บปิ๊บเนี่ยทำไมถึงยังไม่ตื่นสักทีนึงนะโพนี่ตื่นทำอะไรเสร็จหมดแล้วเนี่ยดูสิยังนอนหลับปุ๋ยอยู่เลยอ่ะอืมงำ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 ใครอย่ามาปลุกบุ๊บปิ๊บนะกำลังนอนฝันอยู่นี่บุ๊บปิ๊บจ้าตื่นได้แล้วนะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยทำกับข้าวอร่อยอร่อยให้กินนะจ๊ะอืมอย่ามาปลุกบุ๊บปิ๊บทีบุ๊บปิ๊บจะนอนอ่ะโพนี่ทำให้เสร็จก่อนค่อยมาปลุกได้ไหมอ่ะโอเคโอเคก็ได้จ้ะบุ๊บปิ๊บงั้นเดี๋ยวโพนี่เนี่ยไปทำกับข้าวก่อนนะเชเวฟวันนี้ทำอะไรกินดีเนี่ยลาลาลาไหนดูซิวันนี้ทำอะไรดีนะอืมดูเหมือนว่าจะมีไก่อยู่นะวันนี้เนี่ยทำไก่ละกันโอเคเอากระทะออกมาก่อนชืบนี่จัดการเลยฟุดฟิตฟุดฟิตเฮ้เหมือนได้กลิ่นอะไรหอมๆเลยอ่ะเอ้ยเหมือนกลิ่นไก่เลยอ่ะเออบุ๊บปิ๊บตื่นดีไหมเนี่ยแต่ว่านะมันก็ยังง่วงอยู่อ่ะแต่ว่ามันก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันน่ะเฮ้งั้นเดี๋ยวไปกินของอร่อยดีกว่าฮิฮิตื่นเลยอะดึงดึงดึงเออะไรเนี่ยพวกนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะขี้เศร้ากว่าบุ๊บปิ๊บอีกนะไม่เหมือนบุ๊บปิ๊บเลยอ่ะดูจิได้กลิ่นของกินเนี่ยบุ๊บปิ๊บตื่นก่อนเลย <laughs> บุ๊บปิ๊บสุดยอดที่สุดเลยอ่ะไปก่อนนะทุกคนเดี๋ยวบุ๊บปิ๊บเนี่ยกินเผื่อละกันบ๊ายบายช้าหมดอดนะจ๊ะทำอาหารเสร็จแล้วเดี๋ยวมาเอาช้อนส้อมดีกว่านะสีชมพูน่ารักมากเลยแหละอะดึงดึงดึงพอนี่พอนี่กับข้าวเสร็จได้ยังอ่ะบุ๊บปิ๊บเริ่มหิวแล้วอะฮะผมเสร็จแล้วจ้ะบุ๊บปิ๊บโอ้โหพอดีมากๆเลยนะไปเดี๋ยวไปนั่งกินข้าวกันนะจ๊ะสุดยอดเลยจะได้กินข้าวแล้ว <laughs> มีอะไรกินเนี่ยวันนี้ อร่อยไหมจ๊ะบุ๊บปิ๊บวันนี้ค่ะเป็นเมนูข้าวแล้วก็ไก่ย่างนะ อร่อยมากเลยครับผมโพนี่งำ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 วิดูเหมือนว่าจะมีเป็นนมสตรอเบอรี่ด้วยเหรอจืดเรียบร้อยนี่รินน้ำเลยแล้วก็ดื่มน้ำนมสตรอเบอรี่อร่อยจุงเมียวหิวแล้วลาลาลากินข้าวเสร็จแล้วนะมาดูพุดดิ้งกับโยเกิร์ตดีกว่าวิดูเหมือนว่าพุดดิ้งกับโยเกิร์ตเนี่ยน่าจะหิวแล้วนะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยรีบไปเอาอาหารมาให้ก่อนดีกว่าอืมกินอะไรต่อดีนะบ๊อบบี้กินข้าวกินน้ำเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวมาเปิดตู้เย็นดีกว่านะโอ้มีแต่ของอร่อยอร่อยเต็มเลยอ่ะเฮ้ยไอติมก็น่ากินมีโซดาสตรอเบอรี่ด้วยเหรอโหสีชมพูหมดเลยอยากกินอะไรดีอืมตรงนี้ก็มีโดนัทด้วยนะโดนัทสตรอเบอรี่อ่ะเอเดี๋ยวเลือกมาสักสองสามชิ้นแล้วกันเอาไปกินฮิอีชูบชูบชูบหืมอะไรอ่ะตู้เย็นเปิดทิ้งไว้บุ๊บบีบอย่าเปิดตู้เย็นนานนะจ๊ะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเปลืองไฟนะแล้วเดี๋ยวน้ำแข็งมันจะละลายตู้เย็นจะทำงานหนักนะจ๊ะเออขอโทษครับขอโทษฮะบุ๊บบีบกำลังเลือกขนมอยู่อ่ะพอนี่บุ๊บบีบจะรีบเลือกนะโอเคโอเครีบรีบเลือกแล้วกันนะเดี๋ยวมาเอาอาหารก่อนดีกว่าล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 านี่อันนี้อ่ะมีวิตามินด้วยชืบแล้วก็นี่เลยกินเยอะๆนะจ๊ะน้องพุดดิ้งน้องโยเกิร์ตยำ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 อร่อยใช่ไหมล่ะเอาอีกไหมนี่มีอีกเยอะเลยนะอะชืบชืบชืบอืมสุดยอดเลยอ่ะ <laughs> ดูการ์ตูนสนุกจังเลยท่องโลกอวกาศด้วยมีขนมอร่อยอร่อยเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะนี่ขนมกล้วยของบุ๊บบิ๊บของโปรดเลยยำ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 กินโซดาสตรอเบอรี่ด้วยได้เวลาเอาผ้าไปซักแล้วชืบชืบลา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  วันนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะอากาศดีนะแดดแรงมากๆเลยเอาผ้าเข้าไปซักก่อนโอ้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอะนี่แล้วก็นะเราจะต้องใส่ผงซักฟอกด้วยชืบนี่เลยชเวบโอเคเสร็จแล้วแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่มสักหน่อยนะชึบโอเคนี่ปิดเลยทุกๆวันที่ตื่นเช้าเนี่ยรู้สึกดีจังเลยนะได้รับแดดยามเช้าเนี่ยได้วิตามินดีด้วยลันลาลันลาไหนมาดูบุ๊บบิ๊บหน่อยสิโอ้โหกำลังดูทีวีอยู่เลยนะเนี่ยโพนี่เนี่ยเริ่มหิวน้ำแล้วสิเดี๋ยวนั่งพักกับบุ๊บบิ๊บดีกว่าอืมโพนี่โอ้โหวันนี้แต่งตัวสวยนะเนี่ยสีชมพูด้วยอยากจะว่าไปนะโพนี่หิวน้ำเปล่าอันนี้น้ำนะโอเคขอบใจนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บโพนี่เนี่ยขอดื่มน้ำก่อนนะเดินไปทำงานบ้านมันเนี่ยรู้สึกเหนื่อยๆจังเลยดื่มน้ำเปล่าสะอาดๆให้สดชื่นสักหน่อยอืมโพนี่บุ๊บบิ๊บกินด้วยได้ไหมอยากอยากกินน้ำที่โพนี่เอามาโอเคจ้ะบุ๊บบิ๊บได้เลยอันนี้นะโอเคฮะ ดูสดชื่นอืมใส่แว่นสักหน่อยนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาอ่านหนังสือซิ มีอะไรน่าสนใจบ้างนะระหว่างที่รอเครื่องซักผ้าซักผ้าเสร็จนะนี่นี่โพนี่บุ๊บบิ๊บอยากไปปลูกดอกไม้อะฮะผมโพนี่ไปกับบุ๊บบิ๊บได้ไหมอะปลูกดอกไม้อย่างนั้นเหรอบุ๊บบิ๊บได้สิเดี๋ยววันนี้อะเรามาปลูกดอกไม้สีชมพูกันละกันเนาะไปกัน อืมแต่ว่าก่อนไปปลูกนะ Pohnyz Pohnyz อะระวังแดดนะบุ๊บบี้เป็นห่วงอ่ะเดี๋ยวเอาหมวกให้ใส่ดีกว่านะฮะนี่อันนี้เลยใส่เลยชื่อขอบใจมากๆเลยนะจ๊ะบุ๊บบี้ไปกันมามาโพนี่อุ้มลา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 เออโพนี่โพนี่บุ๊บบี้อยากเปิดเพลงฟังได้ไหมอ่ะอันนี้เนี่ยบุ๊บบี้เปิดเลยชืบเออเปิดเพลงเปิดเพลงเพลงอะไรเนี่ยอะชืบชืบชืบกวางขาวอยู่กลางเขาไปกลางเขากวางขาวเดินมายะลามาแล้วยอแล้วขึ้นน้องยวงยะยองยะยา <laughs> บุ๊บบี้ป่ะร้องก็ผิดนะโพนี่ก็ร้องไม่ค่อยเป็นเหมือนกันแหละมันยากอยู่นะเพลงนี้อ่ะมามาเดี๋ยวเราเนี่ยมาปลูกดอกไม้ดีกว่านะเอาอันนี้เลยหนึ่งชืบชืบชืบใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปเลยแล้วก็นะนี่เดี๋ยวเรามาลดน้ำต้นไม้ดีกว่าชเวบชเวบชเวบนี่ไหนดูสิว้าวดอกสวยไหมบุ๊บบี้สวยมากเลย Pohnyz อ๋อแต่ว่านะนู่นๆอีกหนึ่งดอกอะโพนี่รดน้ำเลยโอเคจ้ะชืบชืบชืบนี่น่ารักมากเลยไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่านะโพนี่บุ๊บบี้ขอปลูกมั่งจีแต่ว่านะบุ๊บบี้อยากลองปลูกอันนี้อยากจะเป็นยังไงวะไหนดูจิโอเคจ้ะบุ๊บบี้นี่เดี๋ยวโพนี่ช่วยรดน้ำนะชืบชืบโหดูเหมือนว่าจะเป็นดอกทิวลิปนะเนี่ยสีชมพูด้วยว้าวสุดยอดเลยอ่ะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บช่วยปลูกให้หมดเลยละกันนี่ข้างล่างยังมีอีกนะชึบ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 อืมดอกไม้เนี่ยหอมจังเลยเนาะใช่ใช่หอมมากเลยเดี๋ยวเรามาปลูกให้หมดเลย Pohnyz นี่ส่วนของเราเนี่ยจะได้มีแต่ความหอมของดอกไม้นะหอมฉุยเต็มสวนเลยเมียวเมียวเมียวไปเดินเล่นดีกว่าโยเกิร์ตอยากไปเดินเล่นอืมรอพุดดิ้งด้วยจีเมียวเมียวเมียวโยเกิร์ตมาดูตรงนี้ดีกว่านะบุ๊บบิ๊บทำอะไรอุ้ยมีผีเสื้อด้วยอ่ะโยเกิร์ตชอบชอบพุดดิ้งเดินเล่นดีกว่าฮิฮิตรงนี้อุ้ยพุดดิ้งอยากนอนน่ะนอนเลยดีกว่านะตรงนี้ร่มเย็นอืมโพนี่ว่านะตอนนี้อ่ะผ้าน่าจะซักเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวโพนี่ไปตากผ้าก่อนนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บโอเคครับผมมีอะไรให้บุ๊บบิ๊บช่วยไหมอ่ะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บช่วยตากก็ได้นะดึงดึงดึงชเวบว้าวหอมจังเลยอ่ะเฮ้ยหอมมากหอมมากเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บช่วยตากนะเอดูเหมือนว่าจะต้องตากตรงนี้ใช่ไหมได้เลยเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บช่วยโพนี่จะได้ไม่ต้องเหนื่อยนะโพนี่เนี่ยเอาผ้ามาซักเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บช่วยตากเองครับผมน่ารักจังเลยนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บขอบใจนะที่ช่วยโพนี่ตากผ้าน่ะไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนว่าเราตากผ้ามันจะไม่พอนะโพนี่ตากตรงไหนดีเนี่ยลันลันล่ะบุ๊บบิ๊บจ้าเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเนี่ยไปนั่งเล่นก่อนก็ได้นะโพนี่เนี่ยจะทำงานสักหน่อยนะทำงานเหรอโพนี่งั้นบุ๊บบิ๊บช่วยเปิดคอมให้นะอะจึ๊กนี่เปิดคอมแล้วโพนี่ขอบใจนะจ๊ะบุ๊บบิ๊บเดี๋ยวโพนี่เนี่ยจะเขียนงานด้วยนะนี่สมุดหนังสือนะอีวันนี้เขียนอะไรดีนะ อืมบุ๊บบิ๊บทำอะไรดีนะอืมดูเหมือนว่าตรงนี้จะมีเป็นสมบัติของโพนี่นี่หว่าเฮ้ยมีใครอยากรู้บ้างว่าสมบัติของโพนี่มีอะไรอ่ะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บเปิดให้ดูนะคะผมเชเวฟเฮ้ยมีเป็นกระเป๋าด้วยนะอันนี้เป็นเพชรๆเลยแล้วก็มีสมุดไดอารี่นะมันเป็นความลับนะเดี๋ยวบุ๊บบิ๊บปิดก่อนละกัน <laughs> อะดึงดึงดึงโพนี่ทำงานบุ๊บบิ๊บทำอะไรดีอ่ะมาเล่น iPad ดีกว่าสนุกสนุกอ๋อเริ่มง่วงแล้วว่ะทำงานมาตั้งนานอ่ะนะบุ๊บบิ๊บโพนี่ว่านะเดี๋ยวโพนี่เนี่ยเล่นกีตาร์ดีไหมอ่ะบุ๊บบิ๊บอยากฟังโพนี่เล่นไหมชืบชืบชืบอืมดีดเป็นนะโพนี่โพนี่เนี่ยยังไม่เคยดีดเลยไม่ใช่หรอโพนี่กำลังฝึกอยู่นะบุ๊บบิ๊บอืมสุดยอดเลยนะกีตาร์ก็ยังเป็นสีชมพูอีกอ่ะว่าแต่นะบุ๊บบิ๊บตอนนี้เนี่ยเริ่มรู้สึกง่วงขึ้นมานิดนึงแล้วว่ะกินอิ่มนอนหลับดีกว่านะชึบชึบโอ้เตียงแสนนุ่มนิ่มของบุ๊บบิ๊บนะตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวขอนอนก่อนนะอ่าหาวง่วงแล้วอ่ะหลับดีฝ่าอืมดูเหมือนว่าตอนนี้เนี่ยจะเย็นแล้วนะโอ้พระอาทิตย์ตกอ่ะสวยดีเหมือนกันนะเนี่ยเออตื่นแล้วตื่นแล้วนอนหลับเต็มอิ่มเลยเดี๋ยวไปหาโพนี่แล้วกันอยู่ไหนนะอะดึงดึงดึงโพนี่บุ๊บบิ๊บมาหา ว่ายังไงล่ะบุ๊บบิ๊บนอนหลับเต็มอิ่มไหมเต็มอิ่มมากเลยครับผมโพนี่เดี๋ยวพาบุ๊บบิ๊บเนี่ยไปหลังบ้านได้ไหมอ่ะบุ๊บบิ๊บอยากให้โพนี่ไปนั่งเล่นตรงนั้นน่ะบรรยากาศมันดีมากแถมยังมีกลิ่นหอมๆของดอกไม้ด้วยอ่ะได้เลยจ้ะบุ๊บบิ๊บอืมจะว่าไปนะได้ใช้ชีวิตประจำวันในบ้านคอกม้าสีชมพูเนี่ยก็มีความสุขเหมือนกันนะเนี่ยอืมใช่แล้วล่ะบุ๊บบิ๊บโพนี่ก็มีความสุขเหมือนกันนะจ๊ะว่าแต่เพื่อนๆล่ะชอบชีวิตประจำวันของพี่โพนี่หรือเปล่าอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอไปพักผ่อนต่อล่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ love love